นายเข้ามาได้ยังไง
สงสัยคุณแขเขารีบออกไปจนลืมล็อกห้องมั้ง
ฉันจะไปเรียกรปภมาลากตัวนายอย่ามาโดนตัวฉันออกไป
ที่รัก
หยุดเรียกแบบนี้สักทีได้ไหม จะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเรียกรปภ
ทำไมคุณถึงฟังคนอื่นพูดแต่ไม่ยอมฟังผมอธิบายเลยอะ
ฉันไม่ฟังใครทั้งนั้นแหละ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่เชื่อใครนอกจากตัวฉันเอง เอาแหวนของนายคืนไปเลย
ที่รัก
เอาคืนไปเลย
ที่รักอย่าถอดนะที่รักผมผิดเองอะนะ
เอามือสกปรกของนายออกไป นายมันไม่ใช่คน นายวางแผนทุกอย่างก็ช่วยน้องตัวเองรวมถึงข่มขืนฉันด้วยใช่ไหม นายมันเลวนายมันเลวนายมันเลวที่สุด
แต่ผมไม่เคยข่มขืนคุณเลยนะ
นายว่าอะไรนะ นายพูดอีกทีสิ
หรือว่ายังนอนไม่ตื่นนะ
พูดอีกที
ที่รักฟังผมก่อนนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกคุณเลยนะแต่เรื่องทุกอย่างมันเกี่ยว คุณตบผมได้เลย ถ้ามันทำให้คุณหายโกรธผม ผมจะตามง้อคุณ จนกว่าคุณจะให้อภัย ด้วยความจริงใจทั้งหมดที่ผมมี
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่ออะไรอีกแล้ว
ที่รัก ที่รักที่รัก ที่รักผมเสียใจนะ ยกโทษให้ผมเถอะนะ ให้ผมได้มีโอกาสแก้ตัวนะ
ไม่ ออกไปฉันเกลียดนาย
อย่ามาแตะต้องแฟนฉันนะ
ออกไป อย่านะ
เขาทำโบถึงขนาดนี้ โบยังจะห่วงเขาอีกเหรอ
โบไม่ได้ห่วง โบแค่เสียดายของ ของที่พงซื้อให้ โบก็อยากรักษาให้มันดีทุกชิ้น ที่นี่ไม่ใช่ไร่ของนาย อย่ามาแสดงอำนาจบาตรใหญ่ละลานคนอื่นไปทั่ว และฉันขอนะ อย่ามาบุกรุกห้องฉันตามใจชอบ ฉันไม่อยากมีปัญหากับแฟนฉัน
โถที่รัก ที่รักก็รู้นิสัยผมนี่ ของของผม ผมไม่ยอมให้ใครแย่งไปได้ง่ายๆหรอก วันนี้ผมจะยอมกลับไปก่อนก็แล้วกัน ไว้รอให้ที่รักทนคิดถึงผมไม่ไหว แล้วผมให้กลับมาง้อใหม่
BUGABOO อินเตอร์